ครับสวัสดีครับนะ วันนี้ตะไบ Channel นะครับ พาออกนอกพื้นที่นะครับ มาดู นวัตกรรม ที่ ผมได้คิดขึ้นมานะครับ ก็ลอกเลียนแบบมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ หลายๆอย่างนะครับแล้วก็สืบค้นมาใน YouTube นะครับ ก็เป็นเครื่องกรีดยางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงเครื่องกรีดยางที่ผมสร้างขึ้น ครับมาดูนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สวนเจริญพรโภคทรัพย์นะครับนะก็คือสวนของพ่อผมเองแหละนะครับที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะ ตัวนี้ก็ได้ ทดลองทำมา หลายเดือนมากนะครับ กว่าจะได้แต่ละชิ้นส่วนนะครับนะทั้งการออกแบบทั้งการดีไซน์ทั้งการซื้อของนะครับ นะ ซื้อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกแต่ปรากฏว่าตัวนี้ก็นะครับ ก็ยังมีปัญหาอีก นะจะต้องกลับไปแก้ไขอยู่ นะครับ นะครับต้องกลับไปแก้ไขหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดควบคุมนะครับ ชุดควบคุมตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของ การใช้บอร์ด control นะครับบอร์ดไดบอร์ดรีเลย์ นะครับบอร์ดไดบอร์ดรีเลย์นะครับ เดี๋ยวต้องไปแก้ใหม่ซึ่งมันผมคิดว่า มันยุ่งยากมากสำหรับการทำสวนยางนะครับจะไปปรับเปลี่ยนให้มันง่ายๆนะครับ เราก็ใช้แบตเตอรี่24 โวลต์นะครับ ตอนนี้น็อกไปแล้วครับนะวิ่งไม่ได้แล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ชุด control นี้ผมก็ให้น้องในทีมงานช่วยทำนะครับ ตอนนี้ก็รอน้องทีมงานมานะครับมาช่วยดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของโหลดแรงต่างๆนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาติดตั้งกับเครื่องจริงกับต้นจริงนะครับ ส่วน ท่านใดที่ มีแนวคิดเดียวกันกับผมนะครับจะพัฒนานะครับก็ เอาไปต่อยอดได้นะครับช่วยกันพัฒนา นะครับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเพราะว่าจีนเขา พัฒนาไปได้เยอะแล้วนะครับนะ ลองดูนะครับใครที่มีแนวคิดคล้ายๆผมนะครับช่างส่วนชิ้นงาน นะครับนะ แปลกใจไหมครับCNC ทั้งนั้นเลยครับนะครับเกิดจาก ฝีมือ CNC นะครับเป็นผิวงานนะครับงานอลูมิเนียมใน CNC ทั้งนั้นนะครับนะ ส่วนเฟืองเนี่ยก็จะเป็นเฟืองที่ผมกัดเครื่อง CNC เหมือนกันนะครับนะกัด CNC เหมือนกัน นะครับ นี่คือประโยชน์ของเครื่อง CNC นะครับในการทำงานของผมนะครับสามารถมาสร้างนวัตกรรมได้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับนวัตกรรมใหม่นะครับ ช่วยกันพัฒนานะครับ เผื่อที่จะอนาคตอาจจะมีราคาต้นทุนถูกนะครับสามารถ ซื้อให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทาง บ้านนะครับที่มีสวนยางได้นะครับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับผม